สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมถนนไทยแลนด์กับแอดมินบ้านเฮาคลิปนี้ อี พี นี้ บ่ได้ไปไหนไกลดอกครับเดี๋ยวจะพาทุกคนไปเบิ่งว่าบรรยากาศอยู่ที่โนนดินแดงเนี่ยมี เอ่อเขาเรียกอย่างนะ งานประจำปีศาลเจ้าพ่อหนองหนเอ่ออย่างนะเฉลิมฉลองบอกเอิ้นผิดขออภัยนะ อ่าฉลองอย่างนะเจ้าพ่อหนองหงส์ละงานงานบ่ายศาลเจ้าพ่อหนองหงส์แล้วกัน อยู่อำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์ บนทางหลวงหมายเลขสามสี่แปดเป็นถนนคู่ขนาน เริ่มตั้งแต่มื้อนี้แหละทุกคน เริ่มตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ยี่สิบเจ็ด วันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดนะทุกคนสิบเอ็ดพฤศจิกายนสองห้าหกแปด ก็วันที่ยี่สิบสาม มีคอนเสิร์ตเน็ตกาแฟวันแล้วก็วันที่ยี่สิบ สิบห้านะยี่สิบห้า ที่ ทีเล็กอะไรสักอย่างผมก็ไม่รู้จักเนาะแล้วก็วันที่ยี่สิบเจ็ดสาวน้อยเพชรบ้านแพง เวทีตั้งอยู่หม่องใดผมไม่แน่ใจนะครับคอนเสิร์ต เนี่ยนะเบิ้งไปน้ำกันก็คือทางหลวงหมายเลขสามสี่แปดตรงเนี้ย ตรงไปทางละหานทราย ที่มีงานเนาะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะออกมองตามรถเอ่อ โรงเรียนนี่ครับ นี่เห็นปะทุกคนนี่เห็นปะ เน็ตกาแฟแล้วก็ทีทีเล็กแล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพง มาเบิ้ง มีอย่างแน่ล่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวพาขี่เข้าไปเบิ้งมีอย่างแน่ของกินของใส่ของขาย นะ ร้านแรกมีอะไรร้านแรกข้างหน้าของเขา นี่เป็นชุดเฟอร์นิเจอร์นะฮะ ชุดเฟอร์นิเจอร์นี่ครับขวามือของเขา แล้วก็ เนี่ยทั้งทุกคนอยู่ตรงตรงหน้าทวีกิจโนนดินแดงแล้วก็ gift shop แล้วก็เสื้อผ้า แล้วก็ เสื้อผ้า เสื้อผ้า แล้วก็เคสโทรศัพท์ นี่แล้วก็ตุ้มหู กระเป๋าหนัง นี่ครับ ของเล่น เคสโทรศัพท์ แล้วก็ gift shop อย่างอีขนมบัดที่นี่ก็จะเป็นขนมได้บัดนี้ ขนมไอ้อย่างทุเรียน แล้วก็ของกินโอ้ยอะไรจะเป็นของกินแล้วนี่โอ้ลูกชิ้น เยอะแยะมากมายลองมาดูได้ลองมาเดินได้นี่ครับเมื่อมือเลยขนมเส้นก็มีทุกคน ขนมเส้นก็มี นี่ก็เป็นลูกชิ้นตีน้อยผัดไทย อ๋อเนี่ยมีไปจนฮอดวันที่ยี่สิบเจ็ดเลยนะทุกคน อำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์ ด้านซ้ายมือนี่ก็ยังหมาล่า เนี่ยของซื้อของขาย ส่วนหลายก็จะเป็นของกินนะทุกคนของกินจะเยอะพิเศษหน่อย เบิ้งในคลิปเนี่ยครับผู้ใดเบิ้งทันนะครับ ไอติม แล้วก็ ยังข้างมานี่ของกินนะไปข้างหน้าไปได้บ่ โอ้เพจอีหยังวะ เพจอีหยังวะอยู่นี่นี่เองมาทำอะไรอยู่นี่ โอ้เพจอีหยังวะไม่เห็นอย่างอยู่นี่ โอ้บ่รู้ว่าคลิปนี้จะออกอากาศได้บ่นะเสียงดนตรีเดี๋ยวเวียนกันเดี๋ยวไปบ้านทางเปิ้น ไปบ้านช่างเปิ้ลนู่นแหละ เดี๋ยวไทย แน่น กาเสียงก็น่าจะเป็นเสียงลิขสิทธิ์อยู่ <laughs> คิดว่าเขา อ๋อมีร้านปลาโป่งยิงตุ๊กตาด้วย นี่ แล้วก็มีอะไรนี่เขาเอิญอย่างนะ ภาษาทางการเขาเอิญอย่างเสียงเขาบ่เนาะเสียงเพลงเว้ยมันเป็นแต่คือบ่ล่ะมีหมอนไม้วางไปสิ สวนสนุกของเด็กๆ เนี่ยบรรยากาศทุกคน เออมาหมุนโอ้คิดฮอดสมัยเป็น เด็กน้อยเนาะ คิดฮอดตอนเป็นเด็กน้อยนั่นชิงช้าสวรรค์ <laughs> ชิงช้าชิงช้า ไอ้อันนี้ชิงช้าคือบ่มีคนมันบ่ทันได้ถึงเวลาหรอวะ อันนี้ก็ของเล่นเด็ก ข้างหน้านี่ตักปลาบ่ ตักปลาให้อาหารแพะ ให้แนวกินแพะทุกคน โอ้ ให้แนวกินแพะให้แนวกินแพะคุณน่ะ หาหยามาให้เด้อหาหยามาให้ ก็มีสุดซ้ำนี่บ่อันนี้ก็เป็นสไลเดอร์เด็กอ๋อฟังพุ่นเป็นเวทีทุกคน ไปกับประมาณนี้เดี๋ยว เดี๋ยวสิครับออกไป อ่า อู่ช่างเปิ้ลทีมงานนี่แหละ นะผู้ใดอยากเล่นอยากหาแนวกินก็มาได้เชิญชวนทุกคน อย่างน้อนี่เนาะผู้สาวเนาะขายอย่างเนาะเน็ตกาแฟ <laughs> ไอ้นี่เน็ตกาแฟของแท้ นะ รถกะกำลังหลาย ถ้าตรงไปก็ไปละหานซ้ายบ้านกวดทุกคนกลับรถเดี๋ยวไปอู่ช่างเปิ้ลจุดเช็คอินของทีมบิ๊กไบค์ นี่ครับบรรยากาศ โอ้อากาศกำลังเย็นทุกคน อากาศกำลังเย็น หูเย็นเย็นอยู่ด้วยนี่ นี่ครับข้างหน้า อู่ช่างเปิ้ล ที่พวกผมอยู่กันเช็คอินกันยามแรงๆ นี่ครับ นะคลิปนี้พี่นี่ก็ประมาณนี้สั้นๆครับทุกคนครับ สั้นๆ แวะมาชิลได้ กับเพจถนนไทยแลนด์หรือ YouTube ถนนไทยแลนด์